มาได้จ้าพี่น้อง หลังจากเมื่อวานซื้อปลาทูกับไอ้หยังนะกระชายเนาะจ้ะใส่น้ำยาขนมจีนนี่เด้เจี๊ยบทำน้ำยากะทิเนาะจ้ะใส่ตีนไก่ใส่ตับไก่นี่เด้พี่น้อง แล้วก็ใส่เนื้อไก่เฮ็ดแบบสายย่อนะจ๊ะก่อนสิไปเบิ่งบ้านพี่น้อง อีกหลังหนึ่งทำแบบหยาบๆเนาะจ้ะแบบบ่ละเอียดเจี๊ยบมักกินแบบนี้เพราะว่าเจี๊ยบอยากกินเนื้อไก่ดูสิ น่ากินมากพี่น้อง มาได้จ้าแซ่บๆนำกันจ้ะ เรียบร้อยแล้ว กะทิตีนไก่ ผักกินนำก็สิมีผักบุ้งลวกนะจ๊ะเจี๊ยบสิลวกนี่เด้ผักบุ้งลวกแล้วก็กับถั่วงอก กินนำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง อันนี้เจี๊ยบก็สิตักน้ำยาใส่ ปึ๊บ ปึ๊บ ตีนไก่ บ่มีคนจับกล้องให้แล้วจ้ะ แฟนก็ไปประชุม มาช่วง 11 โมงพุ่น อันนี้เจ๊ก็จะใส่ผัก ถั่วงอก ผักบุ้งลวก ร้อนมาก นี่แหละพี่น้อง เสร็จแล้วเนาะจ้า มาแซ่บๆนำกัน
หลังจากพากันกินข้าวเรียบร้อยแล้วก็แฟนเจี๊ยบมาจากประชุมในเมืองเนาะจ้ะก็พากันขี่รถมาพี่น้อง มาเบิ่งบ้านที่ว่านัดกันไว้เนาะจ้ะแต่ว่าตอนนี้พากันมาย่างเดินฆ่าเวลาเพราะว่าเหลือตั้งเวลาตั้งชั่วโมงหนึ่งอันนี้บนเขาเรียกสเก็ตบอร์ดพี่น้องตึกนี่ เยอะมากตึกแบบพวกแบบห้องเช่านะจ๊ะ <laughs> เบิ่งลูกชายก็อยากอยู่อยากจูงออกมา เฮ้เฮ้เฮ้ careful แล้วก็วันศุกร์ วันศุกร์แฟนบอกว่าก็ไปเบิ่งอีกห้องหนึ่งนะจ๊ะ นัดไว้แล้ว แล้วก็สิมาเปรียบเทียบว่าสิเอาห้องใดดีบัดนี้ แต่ว่าห้องมื้อนี้ที่มาเบิ่งนั้น หมู่เจี๊ยบขี่รถเบิ่งรอบๆ ตั้งแต่มื้อวาน แล้วก็ขี่เบิ่งเมื่อกี้ คือสิ่งก่อสร้างแบบพวกตึกราหลายมาก กำลังก่อสร้างขึ้นเนาะจ้ะ อ่ะ เดินเร็วๆ เดินเร็วๆ เดิน <laughs> เอ เอมิน โอ้ ไม่ใช่เอมิน แม็ก him have power more เอมิน
Ei, anna olla.
เดี๋ยวให้แม็กดมก่อน แม็กไปแล้ว <laughs> When him run very funny, you know see. <laughs> เวลาเพิ่นได้ออกมาข้างนอกนี่เพิ่นมีความสุขเด้อพี่น้อง หน้าเพิ่นนี่ยิ้มแย้มได้ลูกชายนี่ <laughs> อะไร ต้นไม้อย่าไปจับนะ เอาทิ้ง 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 ไม่เอา ไม่เอา เอาทิ้ง Kiitos, thank you. ไป ไป พ่อไปแล้ว นู่น แม็กไปแล้ว ไปแล้ว เร็วๆ แม็ก แม็ก เอาเดิน เดิน เดิน แม็ก ว้าว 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 มีแต่ปลาพี่น้อง จ๊ะเอ๋ ไหนหอมพ่อดิ หอม อี ไหนหาแม่ดิ ไหนหาแม่
หอม หอมนะ
ฮะ นั่น เห็นไหม เห็นไหม อะไร ต้นไม้ ต้นไม้ แต่หนูอย่ากินนะลูก จับได้แต่ห้ามกินนะ ไป พ่อกับแม็กไปแล้วนู่น เห็นไหมนี่ ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> อันนี้ อ่ะ เดินเร็วๆ Him run very funny.
You see when him come out, him very happy, Emil. When come out room. <laughs> คุณแม็กทำอะไร เออ You see him give you เออันนี้ ให้พ่อแล้ว เอาให้พ่อ ให้พ่อ ให้พ่อ เอาให้พ่อเร็ว เออ เก่งมาก ว้าว Get more again. ว้าว ห้ามกินนะ เล่นได้แต่ห้ามกินนะ
Bye bye, Emil.
พ่อบายบายแล้ว
Bye bye. Moikka. Moi moi. Bye bye. Bye bye.
อย่าเข้าไปงั้นออกมา ออกมา เก่งมาก
Bye bye.
Now you have your toy. Him do like that.